ครับผม คลิปนี้เราก็มาพูดเรื่องเนื้อหาสาระหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆ เพื่อการที่เขาเรียกว่าบันเทิงใจ หรือว่าทำให้กระตุ้นจิตใจ การเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงในรูปแบบของคนเราครับผมเนาะ มีอะไรบ้าง มนุษย์ของคนเรา <laughs> รู้ตัวเองหรือเปล่า ไม่รู้ตัวเอง หรือว่ารู้ตัวเอง เขามาทำให้รู้ มันมีผลกระทบ หรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆ ครับผมเนาะ หลักๆ แล้วในรูปแบบของภาคประชาชน โอ้ ดูหลักแล้วในรูปแบบของมนุษย์ครับผมเนาะ ไม่รู้ว่าภาคประชาชน ไม่รู้ว่าพระมหากษัตริย์ รู้ตัวเอง ไม่รู้ตัวเอง หรือว่ารูปแบบของการเปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลงครับผมเนาะ มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เราต้องรู้กลไกในรูปแบบของความเชื่อ หรือว่ารูปแบบของสถาบันศาสนา หรือว่ารูปแบบของสถาบันชาติ หรือว่ารูปแบบของสถาบันพระมหากษัตริย์ครับผมเนาะ มันมีทุกสิ่งทุกอย่างครับผมเนาะ การเปลี่ยนแปลงหรือว่ารูปแบบนั้นรูปแบบนี้ การที่คนเราไม่รู้ตัวเอง รู้ตัวเองแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้ หรือว่าโยนไปโยนมา หรือว่ารูปแบบการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีผลกระทบต่อคนอื่นครับผม ดังนั้นแล้วในรูปแบบนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีศักยภาพการเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะ รู้ตัวเอง การศึกษามาจากอะไร การศึกษามาจากในรูปแบบของการศึกษาหลักๆ แล้ว การศึกษานี้มาได้มาจากหลักสูตร หลักสูตรในห้องเรียนครับผม ที่ไตร่ตรองมาแล้วเป็นหลักสูตร เป็นวิชาการ เป็นการที่คัดกรองมาแล้ว แต่ว่าในรูปแบบของตีกรอบไว้ไหม หลักสูตรนี้มันตีกรอบหรือเปล่า มันมีเพดานเท่านั้นเท่านี้ไหม หรือว่ารูปแบบของห้องเรียนมาเป็นยังไงบ้าง ตามวัยไหม ตามเกณฑ์หรือเปล่า ประมาณนี้ครับผม นั่นก็คือการที่เขาเอามาตั้งแต่ ป.1 อนุบาลเรียนหนังสือหลักสูตรนั้นสูตรนี้ เพิ่มหลักสูตรเข้าไป ต่างชาติมีกี่ภาษา มีกี่อะไรบ้าง ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คือหลักสูตรมันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เอกชน รัฐบาลครับผมเนาะ เอกชนนี่ก็ไปไกลมาก หลักสูตรที่ย่นระยะเวลาในรูปแบบของการเรียนรู้ ก็หรือว่าหลักสูตรที่เปลี่ยนแปลงแล้วให้ความรู้การศึกษาและยอมรับ แต่ส่วนรัฐบาลในรูปแบบของการบริหารเป็นยังไงบ้าง การบริหารมีหลักสูตรเพดานเท่านั้นเท่านี้ โยนให้ภาคเอกชนไปทำหลายๆ อย่างในรูปแบบนี้เป็นเอกชนออกหน้าออกตาเยอะกว่า ภาครัฐบาลไม่มีศักยภาพเอาไว้ก่อนในรูปแบบนี้ ประมาณนี้ก็เป็นหลักสูตรครับผมเนาะ การศึกษาครับผมเนาะ ของเด็กนักเรียนนักศึกษาที่จะพัฒนาไปต่อได้ นั่นคือรูปแบบพื้นฐาน ต่อมาจะเป็นยังไงอะไรยังไงครับผมเนาะ หลักสูตรตั้งแต่ในรูปแบบของนี่เราจะเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ประถมศึกษา มัธยมจะเป็นในรูปแบบของรัฐบาล แต่รูปแบบของที่ขึ้นไปหลักๆ ขึ้นไปสูงๆ นั้นก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นเอกชนหมด ก็อาจจะเป็นได้ นั่นคือในรูปแบบของการบริหารเปลี่ยนแปลงไปครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าในรูปแบบของการบริหารมันเป็นอะไรหลายๆ อย่าง ในรูปแบบของการเสีย เขาเรียกว่าเสียงบประมาณ เสียงงบประมาณ และก็การเปลี่ยนแปลงให้กับภาคประชาชน ตัดทอน ตัดสิทธิ์ ตัดฤทธิ์ เอาไปประมาณนี้ เด่นๆ เอาไว้แต่คนที่อยากรู้อยากเห็น อยากจะเป็น อยากจะไตร่ตรอง อยากจะทำจริงๆ จังๆ นั่นก็เป็นการที่พัฒนาบริหารอีกหลักการหนึ่งของรัฐบาลที่โคตรห่วยมาก ครับผม ไม่มีศักยภาพให้กับภาคประชาชน ครับผมเนาะ ต่อมาเราคือมาที่ห้องเรียน ห้องเรียนแล้วเนาะ เขาเรียกว่าการเรียนรู้ห้องเรียนมาแล้ว แต่ว่ารูปแบบของการเรียนรู้มีอีกรูปแบบหนึ่งคือรูปแบบนี้เลย รูปแบบของประสบการณ์ ประสบการณ์เราจะทำได้ไหม เรามีประสบการณ์ไหม เราไม่มีประสบการณ์ แต่เราเข้าไปในรูปแบบของคล้ายๆประสบการณ์ มันมีอยู่แล้วครับผมเนาะ คล้ายๆกับรูปแบบความเชื่อ ในรูปแบบของมันมีสื่อเทคโนโลยี การเรียนรู้ ห้องเรียนสื่อเทคโนโลยีเสมือนจริง แต่ไม่ได้แบบมีผลกระทบใดๆกับตัวเรา ไม่มีการเสียอะไรใดกับตัวเรา นี่หรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆ มีผลกระทบอะไรกับตัวเรา แต่รูปแบบที่มันจะเปลี่ยนแปลงได้ มันเปลี่ยนแปลง ครับผมเนาะ เปลี่ยนแปลงจากสมองจิตใจ หรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นแล้วกฎหมายหรือว่าครอบครองสิทธิ หรือว่ารูปแบบของหลักสูตรนี้ การเรียนรู้การลัดขั้นตอน หรือว่ารูปแบบการที่เราข้ามกระโดดเลยได้ นี่คือประสบการณ์ เราเป็นประชาชนคนธรรมดา เราเป็นนายกได้ไหม เป็นได้ เราเป็นประธานาธิบดีได้ไหม เป็นได้ เราก็แค่ออกความคิดหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆได้ แต่เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ นั่นคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ครับผม บางครั้งบางคราวเราอาจจะไปอยู่ตรงนั้นได้ในรูปแบบนี้ได้ครับผม นั่นคือประสบการณ์ แต่เราไม่ได้เสียผลกระทบใดๆ เราไม่มีอะไรใดๆ ครับผม ไม่มีการเสียผลกระทบใดๆ ครับผมเนาะ แต่ว่าเราเป็นพระมหากษัตริย์ได้ไหม ไม่ได้ เราเป็นราชวงศ์ได้ไหม ไม่ได้ แต่เราอยากได้ในรูปแบบสิ่งที่เขาคิด รูปแบบที่เขาทำได้ไหม ได้ ครับผม เพราะว่าเราเป็นใคร เราเป็นประชาชนครับผม เรามีการเรียนรู้ เราอยากได้แบบไหนบ้าง พระมหากษัตริย์ ราชวงศ์ถามประชาชน พวกคุณต้องการอะไร การเมืองการปกครองต้องการอะไร คุณอยากได้อะไร ผลประโยชน์ ทุกคนแล้วก็ล้วนแต่เกรงกลัว ล้วนแต่มีความคิดของตัวเอง อยากได้อะ แต่ไม่กล้าพูด มีแต่โยนให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นั่นคือรูปแบบนี้เลย เพราะว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือว่า สว ที่เข้ามาลงลึกบึก นี่ก็เป็นองคมนตรีเข้ามา บางครั้งไม่รู้ครับผม พูดแล้วจริงๆแหละ เราไม่อยากทำอะไร เราอยากได้สวัสดิการเพดานประมาณนี้ ถ้าเราทำไปแล้ว เราโดนเหลื่อมล้ำ หรือการขัดแย้งอาจจะมีในรูปแบบลายเส้นทาง การคมนาคมที่ในรูปแบบของทั้งการปกครอง ตำรวจ ทหารเข้ามาแทรกแซง กลุ่มมีอิทธิพลเข้ามาแทรกแซง เราทำอะไรไม่ได้ ท่านจะทำยังไงปกครองเรา หลักๆแรกคือรูปแบบของสวัสดิการ ครับผม รูปแบบของสวัสดิการนั่นคือการปกครองที่ดีในรูปแบบของมหาอำนาจ มหาอำนาจ และก็ประเทศที่พัฒนาแล้ว ประเทศที่เรากำลังพัฒนาอยู่ตัวนี้ เราต้องใช้หลักสูตรในรูปแบบนี้ การเรียนรู้ ท่านจะตีกรอบในรูปแบบนี้ไม่ได้ ครับผม นี่คือรูปแบบที่การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของประชาชน ครับ โดนเหลื่อมล้ำอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างครับผมเนาะ มีสิ่งล่อใจแรง มีสิ่งล่อใจจูงใจหลายๆ อย่าง คนที่ไม่อยากทำอะไรเลย ตกเป็นเป้า ตกเข้ามาอยู่ที่รูปแบบสิ่งต่างๆ ไม่อยากต่อสู้ ก็เข้ามาก่อกวนทำโน้นทำนี่ นั่นคือรูปแบบนี้เลยครับผม ได้สวัสดิการคืออะไร สวัสดิการรักษาพยาบาลฟรี หรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆ ให้ทัดเทียมภาคเอกชน หรือว่าทัดเทียมในรูปแบบของต่างชาติครับผมเนาะ อยากได้เงินสวัสดิการคนเบี้ยคนชรา คนผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุ สวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆ เพิ่มขึ้นอีกครับผมเนาะ คนพิการ หรือว่ารูปแบบของประชาชนคนทั่วไป คล้ายๆ กับรูปแบบของเงินดิจิทัล รูปแบบครอบครัวเรือนละเท่านั้นเท่านี้ คล้ายๆ กับ แต่ว่าไม่ได้แจกมา กองทุนหมู่บ้าน เพจเงินล้าน โคตรโง่เง่าครับผม เอามาบริหารในรูปแบบนี้ เอามาให้ แต่การเปลี่ยนแปลง คือกักประชาชน คนรากหญ้า คนพื้นฐานไว้ เป็นหนี้สูญหนี้เสีย หนี้สาธารณะครับ เปลี่ยนแปลงไป เอามาให้ประกอบอาชีพ แต่อาชีพมันไปไม่ได้ มันก็เป็นหนี้สูญหนี้เสีย จากหนี้สาธารณะ เพียงแค่เอามาให้เงิน 1 ล้านบาท ใครจะยืมก็ได้ นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่ง แต่พูดถึงจริงจัง มันไม่ใช่แบบนั้นครับผม ถ้าจะปลดล็อกมันคือปลดได้ครับผมเนาะ หนี้สาธารณะในรูปของหนี้กองทุนหมู่บ้าน แต่จะทำจริงจังในรูปแบบของเงินกู้มา แล้วก็มีศักยภาพของบุคลากร คนที่อยากมากู้หรืออยากกู้ เขาเรียกอยากจะทำจริงจัง นั่นคือรูปแบบของการบริหาร มีความมั่นคงทางการค้าการขาย พื้นที่การตลาดครับผม ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยครับผมเนาะ ดังนั้นแล้วในรูปแบบของเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ ก็ไตร่ตรองหน่อยครับผมเนาะ เข้ามาเป็นจิตอาสาครับผมเนาะ จิตอาสาโคตรโง่โคตรเง่าเลยครับ โคตรโบราณครับผม ปกครองโคตรโบราณ โคตรแม่งโคตรโบราณ จิตอาสาครับผม ปกครองยังไงเนี่ยครับผม เปลี่ยนแปลงยังไงจิตอาสาครับผม ไม่มีจิตอาสา มีแต่เจ้าหน้าที่ จำไว้ มีแต่เจ้าหน้าที่ครับผม ปกครองยังไงมีจิตอาสา จิตอาสาที่ดีมันมีอยู่แล้วในจิตใจของคนครับผม จิตใจของคนประชาชน คนที่เขารัก มีความดีในจิตใจ สร้างกลไกขึ้นมา อย่าทำให้ตัวเองเด่นให้เป็นจิตอาสา ไม่ดีครับผม ปกครองโง่ครับผม เหมือนกับที่เหลื่อมล้ำมาแล้วโบราณครับผม พวกคุณทำแล้ว เจ้าหน้าที่มาแล้ว สร้างเจ้าหน้าที่มาแล้วครับผมเนาะ ก็สร้างเจ้าหน้าที่ต่อไป อย่าสร้างกลไกเมกักมาให้กับจิตอาสา อย่าทำจิตอาสา ทำแทนคนอื่นทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ มันไม่ดีครับผม ต้องเปลี่ยนแปลงให้เขายืนด้วยลำแข้งตัวเอง ให้เขามีความรู้ความสามารถ รูปแบบสิ่งต่างๆ ครับ ถูกต้อง จิตอาสาเนี่ย ไม่ควรจะมี มันมีแค่เจ้าหน้าที่อยู่แล้วใช่ไหม สร้างขึ้นมาเป็นเจ้าหน้าที่ครับผม แต่ว่ารูปแบบคนที่อย่ามาเรียกว่าจิตอาสา คนที่เข้าไปทำในรูปแบบของวันนักขัตฤกษ์หรือว่าวันอะไรอ่ะ นานๆทีประมาณนี้ ครับผม โคตรโง่เลยประมาณนี้ ปกครองโบราณประมาณนี้ ไม่ใช่โบราณแต่เก่งทฤษฎี คาบภาคบังคับให้กับภาคประชาชน ตีกรอบภาคประชาชน ครับผม นั่นคือรูปแบบกลยุทธ์ที่ไม่เจริญรุ่งเรือง ไม่พาประเทศชาติบ้านเมืองไปสู่ต่างประเทศครับผม ตีกรอบ มีแต่กลุ่มก้อนเล็กๆน้อยๆไป ไม่มีอะไรเลย ครับผม นี่ก็เป็นผิดสัจธรรม ผิดมนุษย์ ครับผม ผิดหลักการที่มนุษยธรรม ผิดหลักการอุดมการณ์ของคนที่อยากจะทำแต่ปิดบังปิดกั้น นั่นคือรูปแบบนี้เลยครับผม ไม่ดี ศักยภาพแบบนี้ก็เปลี่ยนแปลงใหม่ได้ครับผม สถาบัน ครับผม สถาบันจากไหนบ้าง สถาบันพระมหากษัตริย์ โยงลงมา สว สส นี่แหละครับผมเนาะ ปกครองเดียวเนี่ย ฝ่ายปกครองเนี่ย มาเดียวครับ ผู้ว่า สายผู้ว่านี่แหละครับผมเนาะ อีกหน่อยนายก นายก อบจ. ก็เหมือนเดิมเหมือนกันครับผมเนาะ มาเดียวกันนี่แหละ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรหรอก อีกหน่อยก็จิตอาสา เพิ่มมาจิตอาสาเนี่ยทำแทนกัน โอ้โห ไม่มีอะไรหรอกครับผมเนาะ บางครั้งอาจจะไม่รู้อะ พระมหากษัตริย์อะ อาจทำแล้วเอาไปโยนอะ ผมทำแล้วนะ ออกมาโน่นนี่นะ ทำแล้วนะ ไม่รู้ว่าผลกระทบต่อภาคประชาชนมีอะไรบ้าง ไอ้รับบริจาค หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้รับบริจาคครับผมเนาะ กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไปบริจาค รับแล้วก็ไม่รู้อะ ก็ดี ก็เรามาให้อีกภาคประชาชนอะ ก็เหมือนเดิมอะ ภาคประชาชนเดือดร้อนไม่รู้อะ เอามายังไงบ้าง ไปยังไงบ้างครับผมเนาะ นี่แหละพวกจิตอาสา พวกบริจาคครับผม เลิกได้แล้วครับผมเนาะ ประเทศไทยต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆจังครับผมเนาะ ครับผม คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ